โดนกูซะแล้ว ไม่ได้จะรู้จักกับพี่ออก้า มีภาพไหมมันก็มีอยู่แหละ มีแบบนิดนึงจัดการมันออก้า เดทรอยเลย เอาพี่ชาย เอ้ยสวัสดีชาวโบรทุกคนนะครับกลับมาพบผมอีกแล้วออซซี่และนี่ก็คือรายการจัด deck ไปกับออซซี่นะครับสำหรับการ์ดใบถัดไปที่จะมาเป็นพระเอกในคลิปนี้นะครับเป็นการ์ด Pool สี่ใบสุดท้ายของผมที่ผมเพิ่งเปิดได้เลยนะ ตอนนี้การ์ด Pool สี่ของผมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการ์ดที่ออกมาเป็นใบสุดท้ายใน ไอ ดี ของผมเขาคนนั้นก็คือพรี่ออก้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังหา deck เก่งๆของออก้าอยู่นะครับอยากจะลองเล่นดูอยากจะรู้ว่ามันเล่นยังไง ในคลิปนี้ อาจจะมีคำตอบให้กับคุณนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาแล้วก็ combo ของ deck พี่ออก้าวันนี้กันเลยดีกว่านะครับและนี่ก็คือหน้าตาของ deck Orka Ongoing นะครับไปเริ่มมาที่ความสามารถของออก้ากันก่อนดีกว่านะความสามารถของออก้านะครับจะเป็นความสามารถต่อเนื่อง ถ้าออก้าเป็นการ์ดใบเดียวของเราที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับออก้าจะได้รับพลังต่อสู้บวก ห้า หน่วยเท่ากับว่าถ้าออก้ายืนคนเดียวในพื้นที่ของเราเนี่ยออก้าจะกลายเป็นการ์ด หก Energy พลัง สิบสี่ ก็การ์ด หก Energy พลัง สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่พลังค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็แลกมากับเงื่อนไขที่ค่อนข้างจุกจิกเลยเพราะว่าเราไม่สามารถเอาการ์ดใบอื่นๆไปยืนคู่กับพี่ออก้าได้เลยนะซึ่งเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมอื่นๆใน deck กันดีกว่านะครับการ์ดใบอื่นๆใน deck ของเรานะครับก็จะเป็นการ์ดต่อเนื่องแทบจะทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีการ์ดประเภทหนึ่งที่อยู่ใน deck นี้เยอะมากนะครับนั่นก็คือการ์ดที่สามารถเพิ่มพลังในอีกพื้นที่ของเราได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นคอความสามารถของคอก็คือจะเพิ่มพลังให้กับพื้นที่ทางขวาของคอบวกหกหน่วยซึ่งในความสามารถตรงนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับออก้าได้นะครับเราก็สามารถใช้คอบวกหกให้กับพื้นที่ทางขวาแล้วเราก็เอาออก้าไปลงในพื้นที่ทางขวาให้ออก้ามันยืนอยู่ตัวเดียวออก้าก็จะมีพลังสิบสี่หน่วยบวกกับพลังจากคออีกหกหน่วยเป็นยี่สิบหน่วยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีการ์ดอย่าง Omega Red นะครับความสามารถของ Omega Red ก็คือถ้าในพื้นที่ที่ Omega Red อยู่เนี่ยเราชนะฝั่งตรงข้ามด้วยพลังสิบหน่วยขึ้นไปนะครับคือคะแนนของเรากับคะแนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องห่างกันเกินสิบหน่วยนะความสามารถของ Omega Red ถึงจะทำงานซึ่งความสามารถของมันก็คือจะบวกพลังต่อสู้สี่หน่วยให้กับพื้นที่อื่นๆของเรานะครับก็เอาความสามารถในการบวกพลังต่อสู้ของ Omega Red ตรงนี้ไปบวกในพื้นที่ที่ออก้าอยู่ด้วยให้ออก้ามันยืนอยู่ตัวเดียวแล้วเราก็ไปเพิ่มพลังต่อสู้ของพื้นที่ที่ออก้าอยู่ด้วยการ์ด buff พลังใบอื่นๆของเรานั่นเองนะครับซึ่งไอ้การ์ดอย่างคอแล้วก็ Omega Red เนี่ยเราสามารถเอามา combo กับการ์ดปิดเกมอีกใบหนึ่งของเราได้นะครับนั่นก็คือ Onslaught นั่นเองความสามารถของ Onslaught ก็คือจะ double พลังของการ์ดต่อเนื่องหรือว่าการ์ด Ongoing ในพื้นที่เดียวกับ Onslaught เป็นสองเท่านะครับถ้าเราลง Onslaught ในพื้นที่เดียวกับคอคอก็จะเพิ่มพลัง สิบสอง หน่วยให้กับพื้นที่ทางขวาถ้าเราเล่น Onslaught กับ Omega Red ถ้าความสามารถ Omega Red ติด Omega Red ก็จะบวก แปด ให้กับพื้นที่อื่นๆนี่ก็จะเป็น combo แล้วก็มี condition หลักๆของ deck นี้นะครับการเล่น Omega Red การเล่นคอแล้วก็ปิดด้วยออก้าปิดด้วย Onslaught อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพูดถึงส่วนผสมอื่นๆใน deck กันบ้างดีกว่านะครับว่าใส่มาทำไมนะ ใบแรกเลยก็คือ Ant-Man นะครับ เก่งโดยทั่วไปอยู่แล้วเป็นการ์ดต่อเนื่อง ถ้าทำเงื่อนไขมันติดได้พลังต่อสู้ให้กลายเป็น สี่ หน่วย แล้วเราก็สามารถเอาความสามารถต่อเนื่องตรงนี้ไปเล่นกับ Onslaught ได้อีกนะครับใบถัดไปก็คือ Mojo นะครับ ก็เหตุผลเดียวกันกับ Ant-Man นะเป็นการ์ดต่อเนื่องที่ถ้าเงื่อนไขติดพลังต่อสู้จะสูงมากนะครับใบถัดไปก็คือ Armor นะครับ Armor ที่ใส่มาใน deck นี้ก็เพื่อเอาไว้ combo กับการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับนั่นก็คือ Attuma นั่นเองนะความสามารถของ Attuma ก็คือถ้าตอนจบ turn เนี่ยเรามีการ์ดใบอื่นในพื้นที่เดียวกับ Attuma Attuma จะระเบิดตัวเองตายไปนะครับซึ่งการใส่ Armor เข้ามาใน deck ก็จะป้องกันให้พี่ Attuma ไม่ระเบิดตัวเองตายในตอนจบ turn นะเราก็จะมีการ์ดสี่ Energy พลัง สิบ หน่วยยืนอยู่บนสนามเราแบบเข้มๆนะครับไปต่อไปก็คือ Electro นะครับเหตุผลที่ใส่ Electro เข้ามาใน deck นี้เนี่ยก็ใส่มาเพราะว่าความสามารถในการเพิ่ม Max Energy ตรงนี้นะถ้าเราสามารถเล่น Electro ได้ใน turn สามเนี่ยใน turn สี่เราก็สามารถเล่นการ์ดห้า Energy ได้นะครับเราสามารถเล่น Klaw เราสามารถเล่น Iron Man ได้แล้วใน turn ถัดไปเราก็สามารถเล่น Onslaught ได้แล้วใน turn ถัดไปเราก็สามารถเล่น drop หกได้อีกใบหนึ่งมันเป็นการ์ดที่ช่วยให้เราเล่นได้โลภขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถเล่นการ์ดตัวใหญ่ได้เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะแต่ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราจะเล่นการ์ดได้แค่ turn ละใบนะครับก็แนะนำว่าเราควรจะเล่น Electro ในเกมที่มือของเราเนี่ยมันดีแล้วก็มันเรียงได้เล่น curve ใหญ่ๆแน่ๆจริงๆนะครับก็คือถ้าในมือมี Onslaught มี Orka มี drop ห้าใบอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถเล่น Electro เพื่อ ramp ไปเล่นการ์ดพวกนั้นไวๆได้ใบต่อไปคือกัปตันอเมริกานะครับใส่มาก็เพราะว่าเป็นการ์ดต่อเนื่องเอาไปอยู่ในเลนเดียวกับ Ant-Man อยู่ในเลนเดียวกับ Mojo ฝั่งตรงข้ามก็สู้ยากแล้วครับใบต่อไปก็คือน้องหมาจุ๊มเหม่ง Cosmo นะครับใส่มาก็เพื่อขัดฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามใช้การ์ด Enchantress ป้ายการ์ดของเราไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้ทำ combo อย่างที่เขาต้องการแล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือ Iron Man นะครับ Iron Man อันนี้เหตุผลเดียวที่ใส่มาเลยก็คือใส่มาเพื่อเอาไว้เล่นกับ Omega Red นะครับถ้าเราเล่น Iron Man ในพื้นที่เดียวกับ Omega Red เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ความสามารถของ Omega Red จะติดเพราะว่าเราจะ double พลังต่อสู้ของเราเป็นสองเท่านะครับยิ่งถ้าเราเล่นกับ Onslaught ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันก็จะยิ่งคูณ double กันแบบเบิ่มๆนะมันก็จะทำให้เงื่อนไขของ Omega Red ติดอย่างแน่นอนนะครับโอเคหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ deck ซึ่งผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า deck ที่ Orca เนี่ยอาจจะไม่ใช่ deck ที่เก่งแบบ tier หนึ่ง tier สองไม่ใช่นะเป็นแค่ deck ที่เอาไปเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับถ้าใครมี Orca เปิดได้ Orca หรือว่า พลาดซื้อ Orca มาแล้วก็เอาไปลองเล่นดูได้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์ gameplay ของผมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะได้ไม่พลาด stream สดของผมนะอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ผมก็ขอแนะนำ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
แนะนำร้านเติมเกมคุณภาพนะครับ The Hunt Shop นะเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกนะครับตอนนี้ทาง The Hunt Shop เขารับเติมเกม Marvel Snap แล้วถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้ที่แอดไลน์ The Hunt Shop นะครับ ส่งเฮียตุมาไป ส่งอาตุมาไปสู้ซ้าย ขอไอ้นั่นได้ไหมล่ะหมอนั่นน่ะ ขอหมอนั่น อิเล็กโทร อิเล็กโทร อิเล็กโทรไม่มาเลย โอ้กอบลินใส่กันซะแล้ว เพลงนี้และแทนอาตูมาก็ดอกสี่ใบอื่นนะครับวอลพาดในมอ ส่งตูมาไปสู้เหรอ ส่งตูมาไปสู้ แรงอีกละเราอะ แรงใส่กันอีกแล้วอะดิ มันทำการแน่นอน กูรู้ว่ามึงมีแผนแน่นอนอะไรอะเรสกาวเหรอมันแบบเรสกาวซ้ายแล้วเพย์เพย์สุดท้ายมันอะไรอะถ้าผมเล่นนี่ผมผมชนะผมจะชนะกลางกับขวาหรือว่ามันกอบลินวะมันเล่นกรีนกอบลินมาอาจจะเป็นกาแล็กตัสได้นะ มันอาจจะเป็นกาแล็กตัสได้นะ อาจจะเป็นกาแล็กตัสได้ เฮลโล เอ้าก็ไม่ได้แรงนี่เพื่อน แรงเหรอ เฮลโลตรงนี้แรงเหรอ turn สุดท้ายกูเนี่ยยังไงอะ turn ผมผมแพ้ leader ไหมเกมเนี้ยผมแพ้ leader ไหมได้เขาน่าจะเป็นแบบกูการ์ดทั่วไปอะ ถ้าถ้า leader ผมผมชนะปะถ้าถ้ามัน leader กลางแต่มันมันมัน leader ขวาอยู่แล้วปะวะหรือมันหรือมันไม่อยาก leader ขวามันไม่อยากให้โมโจเราติดถ้าถ้าออก้ากลางอะไม่ไม่แพ้ leader โดนกูซะแล้ว ไม่ได้จะรู้จักกับพี่ออก้าเสียงหลงซะแล้ว เสียงหลงซะแล้ว โดน โดน อุ้ย เมื่อเช้าเปิดได้ออก้าตอนนี้ออซี่มาไลน์เล่นออก้าเป็นช่วงชะตา เป็นเรื่องมหัศจรรย์ โดนของแรงแล้วดิ สู้ไหมเนี่ยกลางสู้ไหม เอ้า ไม่ลงเลยเหรอ พี่ทรายไม่มีอะไรเลยเหรอ พี่ทรายเขาไม่มีอะไรเลย แดร็กคิวล่า อิเล็กโทรอิเล็กโทรไม่มีความหมายเนาะ เอาโดนหมา โอ้เนเวอร์ฮงเนเวอร์ฮูดเอ้ยไปทางไหนดีวะเทียซ้ายมันจะไปหนักได้ยังไงอะมือหกใบเพื่อน ซ้ายมันจะไปเอ้ยเอ้ยมั่นใจซะแล้วซ้ายมันจะไปหนักได้ยังไงวะทุกคนหรือพี่ชายมันจะเตะผมแชทจะเตะผมหรือเปล่า เอ้ามันโยกย้ายใส่กันซะแล้ว โอ้โหพี่ชาย ชายมีท่าว่ะ พี่ชายมีท่ามีทางว่ะ อืม ไม่ได้อ่านไว้นี่โต้ เจ็ดสิบเก้าซะแล้วไงเรื่องของเรื่อง จะแปดสิบแล้วอีกนิดเดียว <laughs> จะแปดสิบแล้วครับอีกนิดเดียว อายุเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อายุสิทางลงช่างง่ายดายไม่ไม่ไม่ โดเนทขั้นต่ำกี่บาทเหรอถ้าหมายถึงลิงก์ทิปมีก็ยี่สิบบาทครับ ดีแรงแล้วเหรอครับอยู่แปดสิบไม่น่าใช่หลังการ์ดทองกลับมือเรียกอยู่ผมจะพยายามผมจะพยายามครับสงสัยถ้าไม่ขึ้นร้อยออต้องซื้อกาแล็กตัสเหรอโหกาแล็กตัสผมขาดโทเค็นอีกเยอะเลยดิ อันนี้รถทูร้อยหรือเปล่ารถรถรถทูร้อยครับรถทูร้อย ไม่ไกลเกินเอื้อมอ่ะ เหมือนพระเอกจะต้องออกโรงอีกซะแล้ว ได้ตุงๆแน่ เราก็แผนแผนคือตอนนี้เราโอเมก้าเรไว้ตรงนี้เราก็ไอรอนแมน ได้ใครไปพี่ชาย ขอบคุณยี่สิบเอ็ดบาทครับคุณแซดเอ็ม เล่นๆมาพี่ออมมีภาพยังมันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่แชทได้อยู่แปลว่าได้อยู่แปลว่าได้อยู่พี่เขาก็ดูมีทรงอะ ไดโน่กันซะแล้วไง
I am Iron Man.
โหแต่ซ้าย ซ้ายเบาจัดอะดิ งี้เหรอ งี้เหรอ เหมือนเกมนี้ออก้าจะไม่ได้โชว์อ่ะต้องไปทรงนี้ปะเนี่ยหรือไปทางออนสลอดวะ หรือไปทางออนสลอดแบบเข้มข้นเราไปชนะด้วยตุ้ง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 เอาใช่ไหมเราชนะด้วยตุ้ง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 เอา จะตุ้งออก้าพระเอกออก้าไม่ชนะอะเดี๋ยยกเว้นอะไรยกเว้นแอโร่ เบาซะแล้ว เบาปะวะเบาซะแล้ว เฮ้ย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  Ant-Man ไปซะแล้วไอ้เหี้ยเบาปะวะได้ได้อยู่ ได้อยู่ปะวะ ได้อยู่ ได้อยู่ กูตุงตุงตุงก้าตุงตุงตุงก้า ได้อยู่ เราก็อย่าตื่นตูม เราก็อย่าไปตื่นตูม เราก็แรงอยู่หัวใจเกือบวาย ยาตูมาแบก โมโยซ้ายโมโยซ้ายมีโอกาสเต็มเยอะสุดเพราะเป็น Expansion ได้ออก้ามายังไงเปิดได้มาครับ คอสโมไว้เผื่อเผื่อมีอะไรไม่ดีโผล่ออกมากูคอสโมไว้เลย นี่ไง นี่ไงกูรู้ไงกูสัมผัสได้ไง กูสัมผัสได้ถึงพลังไง อันตุมานี่คอซ้ายเทิร์นหกออก้าขวา แรงซะแล้ว มันแรงซะแล้วอะดิ หมอนี่มันไปทางแรงทางเก่งซะแล้วอะดิสมมุติว่าถ้าผมคอตรงนี้อาตุมาตาย เล่นเทอร์ไบแบบยังไงไดโนมันก็ไอ้นี่ปะยังไงไดโนมันก็สิบแปดอะผมสามารถลง armor ได้ turn หน้าหรือว่าแม่ง arrow วะแม่ง snap อย่างงี้แม่ง arrow ปะวะ ใช่ ใช่ไม่ใช่ ออกปะถ้ามันออกเป็น Infinaut ออกมาเป็น Infinaut ก็ไป ออกเป็น Infinaut ก็ต้องไปวะใช่ไหม เดี๋ยวผมดูออก้า ออก้าชนะแมกนิโต้เฮ้ยชนะแมกนิโต้ไม่ได้นี่หว่าถ้าแมกนิโต้หมาไปนู่น อย่าบอกนะ เอ้า เอ้า พี่ชายไปทำอะไรตรงกลางอะครับ พี่ชายไปทำอะไรตรงกลางอะ ไปตากผ้ามามีภาพไหมมันก็มีอยู่แหละ มีแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่ง Electro กับ Psylocke ใครดีกว่ามันดีคนละแบบอะครับ Electro มัน ramp แบบถาวรไง ส่วน Psylocke ramp Psylocke มัน ramp turn เดียวไงครับ Psylocke มันก็เอาไปใช้ใน deck combo อะ deck ที่มันแบบอยาก ramp แค่ turn เดียวอะไปเล่น key card แล้วก็เล่นต่อ แรงกว่าเลย เหงาซะแล้ว เหงาซะแล้ว เอาชาย แรงนะตรงกลางอะ ตรงกลางผมแรงนะ ปิดตายโอ้โหพี่ชาย
I am Iron Man.
พี่ชายไปปิดเลนนู้นซะแล้ว พี่ชายไปปิดทำไมเลนขวา มันจะโดนออก้าลงโทษแชท จัดการมันออก้า leader เหรอ destroy เลย เอาพี่ชาย <laughs> พี่ชาย เอาแล้วไปทำลายเนาซะแล้ว <laughs> ไปทำลายให้เนาซะแล้ว <laughs> เติมไปเท่าไหร่แล้วเหรอไม่รู้ว่าน่าจะเกินหมื่นแล้ว น่าจะเกินหมื่นแล้วถ้านับรวมที่คนเติมให้ด้วยนะ Deck Invisible Hela Dracula เล่นดีไหม Ghost Rider ไหมซื้อจะได้ซื้อเก็บมาเล่นอ่าก็ไม่ใช่ deck เก่งครับ เกลือล้วนๆเมื่อกี้ก็ไม่เกลือนะสองร้อยเครดิต ในกล่องมันไม่มีอะไรอยู่แล้วปะ วาเลียน ห้าเปอร์เซ็นต์ ลุ้นขำๆ โห โหแชท เดี๋ยว snap คิดว่า Darkhawk นี่เก่งขนาดคนปากหมูซื้อไม้ภูสามครบไปแล้วอ่ะมันก็เก่งใน deck ซาบูครับใช้คำว่ามันเป็นแบบเป็น staple ใน deck ซาบูเลยอ่ะถ้าชอบเล่น deck ซาบู Darkhawk ก็เป็นอีกใบที่ ที่ที่เก่งอ่ะที่มาเป็น win con ให้ได้ แต่นอกนอกเหนือจากซาบูมันมันแทบไม่มีอะไรเลยนะ deck ของตัวเอง deck ของตัวมันเองแบบไม่เกี่ยวกับซาบูก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นครับ ต่อเนื่องคูณสองเดดเวฟโชว์สักเกมได้ไหมอ่ะดูคุณดูออก้าไปก่อนเดดเวฟดูกันเบื่อแล้วเดดเวฟเกมเปิดเล่นกันทั้งวี่ทั้งวันเราดูออก้าดีกว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร กล่องพามีโอกาสได้การหรือเปล่าไม่มีครับ มีแต่วาเลียนครับ กลางเราชนะอยู่แล้วปะ ผมก็อาจจะพูดเร็วไป
I am
ต้องมีแบบอ่า
Iron
ชื่ออะไร ต้องมี พอ กลางเราไหวป่ะแชท ไหวอยู่แล้วปะแล้วก็ออก้าขวา เรื่องราวมันก็จบลง เรื่องราวมันก็จบลงด้วยการที่ออก้ากระทืบคุณ เจอ discard ตัวใหญ่ๆรัวๆเอาอะไรสู้ง่ายๆบ้าง ไม่มีครับ ถ้าถ้าคุณเจอคน high roll เจอคนแบบดวงดี combo เขาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย สิ่งที่คุณทำได้คือยอมแพ้ครับ ยอมแพ้คือ mechanic หลักของเกมนี้นะ เกมไหนที่คุณอ่านแล้วว่าเออเฮียสู้ไม่ได้ว่ะ คุณก็ไม่ควรฝืนนะครับ ไม่ควรฝืนแล้วก็ ยอมไปเล่นตามใหม่ เวลสูงๆใช้คะแนนนับการ์ดกี่คะแนนถึงจะได้แต่ละกล่องอ่ะสิบสองเวลอ่ะ เฮียกลางมันไหวกูวะเนี่ย เอาไหวซะแล้ว ไหวที่ไหนเล่า ไม่ได้จะรู้เรื่อง อยากให้ยอมแพ้แล้วเห็นเพลย์ปิดของอีกฝ่ายด้วยเหรอ แล้วเมื่อไหร่มันจะพ้นแปดสิบสักทีวะเนี่ย Armor ไว้ตรงกลาง จะจะ Armor กับ Cosmo ไว้ตรงกลางนะครับ เผื่อ Expansion เผื่อ Expansion ทำอะไรแบบไม่น่า ไม่น่ารัก เออได้ป้องกันไว้ อะไรเอ่ย เป่าซะแล้วไง ส่วนฝั่งนู้นแม่งแรงซะแล้วไง อืม ฝั่งนู้นแม่งแรงซะแล้ว ตอนนี้พี่ขาการ์ดตัวไหนบ้างที่ยังเปิดไม่ได้หรือไม่ได้ซื้อขาภูห้าครับ ภูสามภูสี่ครบหมดแล้ว ต้องไปท่าตุงตุงตุงก้าอีกแล้ววะ ตุงตุงตุงก้าเปล่าไอเทเนียอุดรูปล่อยเข้าไป เราสี่ห้าหก ตุงตุงตุงก้า
I am Iron Man.
เอ้าทิ้งการ์ดซะด้วย โอไลเดอร์เหรอ แรงซะแล้ว <laughs> มันแรงซะแล้วไง อันนี้เท่าไหร่วะ สิบเจ็ดคูณสองเป็นสามสิบสี่ ชนะ ชนะใช่ไหมซ้าย ซ้ายยังไงก็ชนะ ใช่ไหมซ้ายยังไงก็ชนะ สี่สิบแปดเหรอ ทำไมมันสี่สิบแปดอ่ะ เจ็ด สิบเจ็ดคูณสอง สิบแปดเหรอ สิบแปดก็ชนะอยู่ดีปะวะ สอง เออ มันสิบสองนี่หว่า ผมไปสิบเจ็ด มันห้าบวกเจ็ด สิบสอง เออ กูตุงตุงตุงก้าไง ตุงตุงตุงก้า เรียบร้อยไม่ได้จะรู้ ไม่ได้จะรู้ ปึ้มปึ้ม ทีลานสแนปแบบมั่นใจแล้วก็แตกสี่แต่ ไอรอนห้าเอาสอดหกชนะไหมเออจริงๆไม่น่าไม่น่าไปแบบ ไม่น่าไปสนหว่องแล้วปะแต่ถ้าถ้าไม่สนหว่องแม่งก็แรงอยู่ดีใช่ไหม ไม่สนหว่องแม่งก็แรงอยู่ดีเมื่อกี้ มันเบิ้ลสองรอบอะ รอหรือยังยังเลยครับ ตรงไหนกันดีอะ ไม่สนหว่องแรงกว่านี้เออ โชคดีได้เปิดก่อน โชคดีได้เปิดก่อน อย่างเกมนี้เกมนี้เกมนี้ก็ก็มั่นใจอีกแล้วป่ะ เกมนี้ผมว่ามั่นใจว่ะ ใช่ไหมพอสลอดตรงนี้ แต่สุดท้ายออก้าขวามั่นใจเบอร์นั้นเลย ออก้า carry you ออก้า carry you เชื่อในออก้า ไหวปะวะเราจะไม่ไหวกรณีไหนกรณีที่แม่งเล่นโรกโรกซ้าย โรกซ้ายขโมยออนสลอด หรือโรกซ้ายขโมยออนสลอดก็ไหวปะ หนึ่ง สองมันเล่นสี่ทางขวาอย่าบอกนะอ๋อสปอยเลอร์เกิร์ล เป่านี่นะ เป่านี่นะ กา carry you พี่คิดว่าใบไหนน่า nerf สุด nerf แบบไหนดีอ่ะซาบูกับเซิร์ฟเฟอร์ nerf แม่งไปเถอะซาบูลดหนึ่งจะอ่อนเกินปะซาบูเปลี่ยนไปคอสสี่ปะซาบูคอสสี่อ่าแล้วก็เซิร์ฟเฟอร์เซิร์ฟเฟอร์บวกสองพอบวกสามเวอร์เกินพี่ชายเซิร์ฟ buff แรงไปส่วนซาบูในภายในอนาคตใช่ซาบูลดหนึ่งอ่อนเกินคอสสี่อาจจะกำลังดีอ่ะทางที่ดีคือทางลาดยางซาบูเป็น drop สี่ใบแรกแต่ละ turn เออ drop สี่ใบแรกแต่ละ turn ก็ได้เซิร์ฟเฟอร์บวกสองเบาลงเยอะบวกสามมันเวอร์เกินอะบวกสามมันเวอร์เกินอ่ะมันมันต้องบวกสองอ่ะบวกสองก็แรงแล้วนะสองก็แรงแล้วนะครับ บวกสามเวอร์จริงบวกสองจุดห้า สองจุดห้าถ้ามันทำได้จริงก็ดีอะดิที่เกมการ์ด buff buff nerf บวกศูนย์จุดห้าแต่ทำไม่ได้ดิปวดหัว